สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป สูตรหวยบนไม่ปักหลัก14งวดรวด สูตรนี้เข้ามาแล้ว14งวด เริ่มเข้างวดแรก1 กุมภาพันธ์ 2563 ถึงงวดวันที่1 ตุลา 2563งวดวันที่16 ตุลา 2563 จะเป็นงวดที่15นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ แอดมินยังไม่เคยลงนะคะ สูตรนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ สูตรนี้จะใช้หลักร้อย รางวัลที่1บวกด้วยหลัก10 2ตัวล่าง บวกด้วยหลักหน่วย3ตัวครั้งที่4บวกด้วย7คงที่ทุกครั้ง จะได้เท่ากับเลขเด่น4ตัวนะคะ เรามาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่ม1 กุมภาพันธ์ 63 ใช้งวด17 มกราคม 63 ตั้งนะคะ7บวก6เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22 22บวก7เท่ากับ29 29ใช้ตัวท้ายคือเลข9บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข10ใช้ตัวท้ายคือเลข0บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข2สูตรหวยบนไม่ปักหลัก14งวดรวด1 กุมภาพันธ์ 63จะได้เลขเด่น4ตัวนะคะ9 0 1 2 3ตัวท้ายรางวัลที่1 1 กุมภาพันธ์ 63เลขที่ออก2 2 7 2เข้าหลัก10และหลักร้อยนะคะ1 กุมภาพันธ์ 63เข้า2หลักนะคะ มาดู16 กุมภาพันธ์ 63 2บวก0เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14ใช้ตัวท้ายคือเลข4บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น5บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น6บวกไปอีก1แต้มเป็น7 16 กุมภา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก4 0 3 4เข้าหลัก ร้อยนะคะ16 กุมภา63เข้านะคะมาดู1 มีนา63 4บวก9เท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21 21บวก7เท่ากับ28ใช้ตัวท้ายคือเลข8บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น9บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1 1 มีนา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก9 3 8 8เข้าหลัก หน่วย9เข้าหลัก ร้อย1 มีนา63เข้า2หลัก2ตัวนะคะ มาดู16 มีนา63 9บวก9เท่ากับ18 18บวก7เท่ากับ25ใช้ตัวท้ายคือเลข5บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น6บวกไปอีก1แต้มเป็น7บวกไปอีก1แต้มเป็น8 16 มีนา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก4 4 6 6เข้าหลัก หน่วยนะคะ16 มีนา63มาดู16 พฤษภา63 4บวก7เท่ากับ11 11บวก4เท่ากับ15 15บวก7เท่ากับ22ใช้ตัวท้ายคือเลข2บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น3บวกไปอีก1แต้มเป็น4บวกไปอีก1แต้มเป็น5 16 พฤษภา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก0 9 5 5เข้าหลัก หน่วยนะคะ16 พฤษภา63เข้านะคะ มาดูงวด1 มิถุนา63 0บวก2เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ13ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็น4บวกไปอีก1แต้มเป็น5บวกไปอีก1แต้มเป็น6 1 มิถุนา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก5 6 7 6เข้าหลัก10 5เข้าหลักร้อย 1มิถุนาเข้า2หลัก2ตัวนะคะ16มิถุนา63 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ16ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไป1แต้ม1แต้มและอีก1แต้ม16มิถุนา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก9 6 7 9เข้าหลักร้อย 7เข้าหลัก หน่วย6เข้าหลัก10 16มิถุนา63เข้า3หลัก3ตัว ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ3ตัว มาดูงวด1กรกฎาคม63 9บวก6เท่ากับ15 15บวก5เท่ากับ20 20บวก7เท่ากับ27บวกเพิ่มไป1แต้ม1แต้ม อีก1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายนะคะ1กรกฎาคม63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก2 5 8 8เข้าหลัก หน่วยนะคะ1กรกฎาคม63มาดู16กรกฎาคม63 2บวก8เท่ากับ10 10บวก4เท่ากับ14 14บวก7เท่ากับ21บวกเพิ่มไป1แต้ม1แต้มและอีก1แต้ม16กรกฎาคม63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก2 8 6 2เข้าหลัก ร้อยนะคะ16กรกฎาคมเข้านะคะ มาดูงวด1สิงหา63 2บวก5เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ11 11บวก7เท่ากับ18ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไป1แต้ม1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายนะคะและอีก1แต้ม1สิงหา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก3 9 1 1เข้าหลัก หน่วย 9เข้าหลัก 10 1สิงหา63เข้า2หลัก2ตัวนะคะมาดู16สิงหา63 3บวก9เท่ากับ12 12บวก9เท่ากับ21 21บวก7เท่ากับ28ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไป1แต้ม1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้าย และอีก1แต้ม16สิงหา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก8 1 1 1เข้าหลัก หน่วยและหลัก10 8เข้าหลัก ร้อยนะคะ16สิงหา63เข้า3หลัก เลยนะคะ หน่วย10ร้อย เลขเบิ้ลก็เข้านะคะ มาดูงวด1กันยา63 8บวก8เท่ากับ16 16บวก3เท่ากับ19 19บวก7เท่ากับ26ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น7บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น8อีก1แต้มเป็น9 1กันยา63 3ตัวท้ายออก9 9 7 9เข้าหลัก ร้อยและหลัก10 7เข้าหลัก หน่วย1กันยาเข้า3หลักเลยนะคะ ไปกันต่องวดวันที่16กันยา2563 9บวก9เท่ากับ18 18บวก2เท่ากับ20 20บวก7เท่ากับ27บวกเพิ่มไป1แต้ม1แต้ม และอีก1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายนะคะ16กันยา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก0 8 3 0เข้าหลัก ร้อย8เข้าหลัก10 1 16กันยา63เข้า2หลัก2ตัวนะคะ มาดูงวด1ตุลา63 0บวก5เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ15 ใช้ตัวท้ายคือเลข 5 บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น 6 อีก1แต้มเป็น 7 อีก1แต้มเป็น 8 1 ตุลา63 3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก 8 9 3 8เข้าหลัก ร้อยนะคะ1 ตุลา63งวดที่ผ่านมาเข้านะคะ ผ่านไปแล้ว14งวด เริ่มงวดแรก1 กุมภา63เข้าหลัก10หลักร้อย16 กุมภาหลักร้อย1 มีนาหลักร้อยหลักหน่วย16 มีนาหลักหน่วย16 พฤษภาหลักหน่วย1 มิถุนาหลักร้อยหลัก10 16 มิถุนาหลัก10หลักร้อย10หน่วย1 กรกฎาหลักหน่วย16 กรกฎาหลักร้อย1 สิงหาหลักหน่วยหลัก10 16 สิงหาหน่วย10ร้อย1 กันยาหน่วย10ร้อย16 กันยา หลัก10หลักร้อย1 ตุลางวดที่ผ่านมาเข้าหลัก ร้อยนะคะ จะสังเกตดูนะคะถ้าจะเข้าหลักร้อย ก็จะติดติดกัน3งวด เข้าหลักหน่วยก็ติดกัน3งวด หลักร้อย2งวดหลักหน่วย2งวด มาหลักร้อย1งวดแล้วมาหลักหน่วยติดกัน3งวด และมาหลักร้อย ติดกันอีก4งวดนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะงวดวันที่16 ตุลา 2563 คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ8บวก5เท่ากับ13 13บวก7เท่ากับ20 20ใช้ตัวท้ายคือเลข0บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข1บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข2บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข3สูตรหวยบนไม่ปักหลัก14งวดรวด16 ตุลา 2563จะไปต่อเป็นงวดที่15ได้เลขเด่น0 1 2 3สูตรนี้เข้าได้ ทุกหลักนะคะหน่วย10ร้อย สูตรนี้เข้าดีนะคะเข้าดีเพราะว่า จะเข้า2ตัว2เลข2ตัวเลขเบิ้ลก็เข้านะคะ เข้าดีนะคะ10ร้อยหน่วย10ร้อย หน่วย10หน่วย10ร้อยหน่วย10ร้อย10ร้อยหลักร้อยเข้าดีนะคะสูตรนี้16ตุลา2563 0123จะไปต่อเป็นงวดที่15ไหมมารอดูผลกันนะคะ เพื่อนๆสมาชิกที่ชอบสูตรหวยเลขคำนวณอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะแอดมินจะหาสูตรที่เข้าดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ